สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงษ์ กริดกระโทก รหัสประจำตัว 65401101116 นักศึกษาวิชาพละศึกษาชั้นปีที่ 3 นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายวชิรวิทย์หลีเลไล นักศึกษาสาขาพละศึกษาชั้นปีที่ 3 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับ สำหรับนวัตกรรมของเรานะครับ จะชื่อว่าเปตอง pro trainer นะครับ วัตถุประสงค์ที่เราสร้างนวัตกรรมนี้ขึ้นนะครับ ก็เพื่อพัฒนาทักษะการโยนลูกยิงและลูกวางในกีฬาเปตองสำหรับนักกีฬานะครับ 2 เพื่อเพิ่ม ประสิทธิภาพ ความแม่นยำในการโยนลูกวางและลูกยิงในกีฬาเปตองนะครับ
ด้านการพัฒนาลูกตีนะครับ ลูกตีเราสามารถตีแบบไม่ต้องตั้งได้เลยนะครับ เพราะว่าเรามี เชือกหรือยางนะครับ เอาไว้คอยดึงยึดเหนี่ยวให้ลูกเปตองกลับมาที่เดิมนะครับ และ อีกข้อหนึ่งคือเราสามารถฝึกตีแก่นได้ด้วยนะครับ คือมีที่เปลี่ยนเป็นแก่นนะครับ สามารถใส่แทนลูกเปตองได้เลย สำหรับนักกีฬาที่ซ้อม shooting นะครับ เราจะได้ไม่ต้องหาแก่นครับ เพราะว่ามีเชือกยืดหยุ่น
สำหรับที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นตะข่าย แล้วก็ มีท่อที่เรายึดไว้นะครับ ก็จะ เอาไว้สำหรับ กันลูกเปตองนะครับ ไม่ให้ไประยะไกลกว่าเดิมนะครับ สำหรับที่เราเห็นเป็นห่วงและท่ออันนี้นะครับ ท่อนี้ครับเราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ เอาไว้สำหรับปรับระยะในลูกวางนะครับ ให้โยนลูกเข้าห่วง นะครับ สำหรับระยะของ ลูกวางเรานะครับ สามารถปรับสูงสุดได้อยู่2 เมตรครึ่งนะครับ
การโยนแบบสูงนะครับ มีประโยชน์เพื่อให้ลูกตกแล้วเคลื่อนที่น้อยที่สุดนะครับ
หนึ่ง นะครับสำหรับประโยชน์ของเปตอง pro trainer นะครับ ก็จะมีประโยชน์คือผู้ฝึกสอนเปตองสามารถนำนวัตกรรมที่เราสร้างนะครับ ไปฝึกให้กับ นักกีฬาเปตองได้ครับสำหรับการ พัฒนาทักษะ ลูกยิงและลูกวางนะครับ ให้เกิดความแม่นยำมากขึ้น และเราสามารถใช้ในพื้นสนามที่ไม่ใช่สนามเปตองได้ครับ เราจะมีแผ่นจิ๊กซอว์รองให้นะครับ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ได้ในหลายพื้นที่นะครับ